คุณเคยสงสัยไหมว่าการได้ขับเครื่องบินโจมตีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือการป้องกันน่านฟ้าเหนือน่านน้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในตำนานยุคสงครามเย็น เครื่องบินที่เคยคำรามอยู่บนท้องฟ้าไทย แต่วันนี้เงียบสงบลงอย่างสง่างาม ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเครื่องบินรบ อากาศยานทหารและเรื่องราวของนักรบเหล็กในประวัติศาสตร์ คุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึง เอฟ สิบหก Fighting Falcon แต่เราจะพูดถึงอีกหนึ่งตำนานที่เคยประจำการอยู่ในประเทศไทย ใช่ครับเรากำลังพูดถึง A เจ็ด E Corsair ไอ ไอ อดีตเครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพเรือไทย ซึ่งวันนี้ได้ปลดประจำการไปแล้วอย่างเป็นทางการ เอาล่ะครับมาเริ่มวิดีโอกันเลย A เจ็ด E Corsair ไอ ไอ เป็นเครื่องบินที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงบ่อยนัก แต่เมื่อมันถูกกล่าวถึงมันมักจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่ทรงพลัง ทั้งในด้านความแม่นยำระยะทางที่ไกลและสมรรถนะในภารกิจโจมตีทางทะเล โดยเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท แอล ที วี Ling Temco Vought ของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อมาแทนที่ เอ สี่ Skyhawk และมาพร้อมกับการอัปเกรดแบบก้าวกระโดด ทั้งจอแสดงผลบนศีรษะ เอช ยู ดี ระบบนำร่องสมัยใหม่และความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่เหนือกว่า ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กองทัพเรือไทยได้รับมอบเครื่อง เอ เจ็ด อี จำนวน สิบสี่ ลำพร้อมรุ่นฝึกบิน ที เอ เจ็ด ซี จากสหรัฐอเมริกาเพื่อเสริมกำลังในการโจมตีทางทะเลและภารกิจลาดตระเวน โดย เอ เจ็ด อี ถูกประจำการที่สนามบินอุตภเปา และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอากาศยานทางเรือของไทย รวมถึงการทำงานร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวของไทยในเวลานั้น คือเรือหลวงจักรีนฤเบศร แม้ว่า เอ เจ็ด อี จะไม่ได้บินขึ้นหรือลงจากดาดฟ้าเรือหลวงในภารกิจจริงบ่อยนัก แต่มันได้สร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับการฝึกนักบิน การประสานงานทางทะเลและการพัฒนาอากาศยานทางยุทธวิธีในภูมิภาคนี้ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินความเร็วเหนือเสียง แต่ เอ เจ็ด อี ก็สามารถทำความเร็วได้ถึงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีจุดเด่นที่การบรรทุกอาวุธได้มาก และสามารถบินได้นานกว่าเครื่องรุ่นอื่นในยุคเดียวกัน มันสามารถติดตั้งระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง ขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และแม้แต่ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินโจมตีที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริง เอ เจ็ด อี ถูกปลดประจำการโดยกองทัพเรือไทยในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน หลังจากที่รับใช้ชาติอยู่เกือบ สิบ ปี ปัจจุบันตัวเครื่องบางลำได้ถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ โรงเรียนนายเรือหรือฐานทัพต่างๆทั่วประเทศเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์การบินของกองทัพเรือไทย แม้มันจะเงียบลงแล้ว แต่เครื่องบินลำนี้ยังคงมีความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ เอ เจ็ด E Corsair ไอ ไอ คือเครื่องบินที่แม่นยำเชื่อถือได้และเป็นก้าวสำคัญในการปูทางสู่การพัฒนากำลังทางอากาศของประเทศไทยในอนาคต และในตอนนี้มันนอนสงบนิ่งภายใต้แสงแดดจางๆบนสนามบินหรือพิพิธภัณฑ์บางทีอาจมีเด็กคนหนึ่งยืนมองและสงสัยว่าเจ้านี่เคยทำอะไรไว้ในอดีต ถ้าคุณชอบเรื่องราวของ เอ เจ็ด E Corsair ไอ ไอ และอยากฟังเรื่องของเครื่องบินรบอื่นๆในไทยเช่น แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen หรือ เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดวิดีโอต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า จนกว่าจะถึงตอนนั้นขอให้คุณปลอดภัยท่องฟ้าอย่างเสรีและอย่าหยุดสำรวจโลกแห่งอากาศยานเลยครับ หากคุณต้องการให้แปลงเป็นสไตล์อ่านคลิปเสียง voice over หรือเพิ่มคำแนะนำ เอส อี โอ Hashtag บอกได้เลยครับ